ส่วนคดีของหญิงไก่นะครับหรือว่าหญิงสาวที่อ้างตัวว่าเป็นคุณหญิงไก่เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับก็ไปแจ้งความลูกจ้างหลายคนในข้อหาลักทรัพย์แต่ดูเหมือนว่าคดีอาจจะพลิกแล้วนะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆก็มีข้อมูลเพิ่มเติมหลายเรื่องด้วยกันพบพิรุธหลายจุดนะครับโดยล่าสุดเองนะครับก็มีพยานอีกถึง15
ค่ะ
ปากเตรียมที่จะเข้าให้ข้อมูลกับทางตำรวจด้วยเมื่อวานนี้นะครับทางคุณสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์ก็เป็นประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์บอกนะครับว่าวันนี้เองนะครับตนเองนะครับพร้อมด้วยนางสาววนิชยาวุ่นสุนเฮงหรือว่าน้องมีนนะครับก็จะเดินทางไปเยี่ยมคุณสุกัญญาสิริม่วงก็เป็นมารดาของน้องมีนนะครับซึ่งตกเป็นผู้เสียหายที่ถูกหญิงไก่ซึ่งเป็นอดีตนายจ้างเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีไว้ที่สน.ประชาชื่นในข้อหาลักทรัพย์ทั้งเงินสดนะครับแล้วก็ทรัพย์สินมูลค่ารวมกันกว่า3 ล้านบาทโดยตอนนี้นะครับคุณสุกัญญาก็ถูกคุมตัวอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางก็จะมีการพูดคุยนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับการขอประกันตัวชั่วคราวด้วยนะครับส่วนวันพรุ่งนี้นะครับก็จะดำเนินการช่วยเหลือมีการยื่นหลักทรัพย์กองทุนยุติธรรมเพื่อขอประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวที่ศาลอาญาเวลา 9 โมงเช้าคุณสงกรานต์ก็บอกนะครับว่าตอนนี้มีพยานที่พร้อมจะเข้าให้ปากคำกับทางพนักงานสอบสวนอีก15 ปากก็อยู่ระหว่างการประสานนะครับเพื่อขอเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมส่วนกรณีที่มีนาวาเอกท่านหนึ่งนะครับออกมาบอกนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหญิงไก่ได้ชักชวนลูกสาวของตัวเองนะครับไปทำงานที่ฮ่องกงก็เตรียมที่จะเข้าให้ข้อมูลกับทางพนักงานด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการประสานนะครับเพื่อที่จะมาให้ปากคำกับทางตำรวจครับ
ค่ะ